ข่าวด่วนทุกคนป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง เผยความรู้สึกถึงอุ๋งอิ๋งแบบนี้ครับ สืบเนื่องมาจากครับทุกคนแพลตฟอร์มของป้านางนะครับ ได้มีการลงรูปน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอาไว้ครับทุกคน เป็นบรรยากาศที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยได้มีการขับรถไฟฟ้าครับ หลังจากนั้นครับทุกคนก็ได้มีการขับสวนทางกับ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ แต่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็จอดรถครับทุกคนเพราะว่าเจอน้องอุ๋งอิ๋ง และ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยขอจับมือหมานของน้องนะครับ เรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ไม่ได้ถือตัวแต่อย่างใดนะครับ น้องก็ให้ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยจับมือโดยไม่ลังเลเลยครับทุกคน นี่คือซูเปอร์สตาร์นะครับที่ไม่ถือเนื้อถือตัวจริงๆครับทุกคน ให้โอ้โห เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยจับมืออย่างบริสุทธิ์ใจและอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเป็นคนที่รัก เอฟ ซี แฟนคลับมากๆ จนป้านางครับทุกคนได้ออกมาเขียนความรู้สึกแบบนี้นะครับป้านางทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับได้เขียนเอาไว้บอกว่าเอ็นดูความเป็นอุ๋งอิ๋งนะครับแบบนี้แหละ เอฟ ซี ถึงรักอีหล่าไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ และป้านางเนี่ยก็ได้เอารูปนี้ขึ้นมาให้พวกเราได้ดูกันครับทุกคนก็เป็นภาพที่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยขอจับมือน้องครับทุกคนทั้งสองท่านเลยนะครับที่ขอจับมืออุ๋งอิ๋งนะครับก็คือขับรถสวนทางกันแต่ เอฟ ซี ก็น่ารักมากแหละทุกคนใส่เสื้ออุ๋งอิ๋งแบบโอ้โหนะครับทุกคนแบบใส่เสื้ออุ๋งอิ๋งแล้วขับรถมาเจออุ๋งอิ๋งอ่ะครับทุกคนแบบนี้เลยนะครับในส่วนของอุ๋งอิ๋งครับทุกคนเวลาที่น้องอยู่บ้านเนี่ย เอฟ ซี แฟนคลับก็แวะเวียนไปหาน้องตลอดเวลาเลยนะครับบางคนคือนั่งเป็นคันรถแบบนี้เลยครับทุกคนไปเจอน้องนะครับคือนั่งแบบไปกันทั้งหมู่บ้านนะครับทุกคนต้องบอกแบบนี้เลย แล้วก็ไปขอถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเอามาลัยไปให้เอาของฝากไปให้นี่คือสิ่งที่พวกเราคุ้นตากันดีนะครับพอพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็รักแล้วก็เอ็นดูน้องแบบนี้มาโดยตลอดเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่ให้ใจ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับอย่างที่บอกว่าโอ้โห ระดับความดังของน้องตอนนี้ก็ถือว่าความเป็นมหาชนแล้วนะครับแต่อุ๋งอิ๋งเนี่ยไม่ถือเนื้อถือตัวเลยครับทุกคนใครอยากจะจับมือน้องก็ให้จับหมดนะครับใครอยากจะขอถ่ายรูปอุ๋งอิ๋งก็ไม่ลังเลนะครับเหมือนเมื่อวานนี้น้องก็ไปเดินที่ห้างดังแห่งหนึ่งนะครับทำเอาพนักงานเนี่ยแตกตื่นไม่เป็นอันขายของกันเลยทีเดียวครับทุกคนเมื่อเจอน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับอย่างที่บอกนะทุกคนเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เนี่ยน้องก็ไปที่ห้างสรรพสินค้าดังแห่งหนึ่งนะครับไปร้องเพลงให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับฟังทุกคนนี่คือความน่ารักนะครับมีลำโพงอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็มีไมค์อยู่ตัวหนึ่งครับที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้ร้องครับทุกคนแล้วเสียงก็เพราะมากๆน้องเข้าใจครับทุกคนว่า เอฟ ซี แฟนคลับบางคนเนี่ยทำงานในห้างเนาะเลิกเนี่ยก็ดึกแล้วแล้วบางคนเนี่ยยังไม่เคยดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยนะครับพอเห็นน้องปุ๊บเนี่ยทางพนักงานห้างก็ขอให้น้องเนี่ยร้องเพลงให้ฟังเพราะว่าอยากฟังแบบสดๆเพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนทุกพื้นที่คือเวทีของอุ๋งอิ๋งนะครับเด็กผู้หญิงคนนี้ความสุขก็คือการได้ร้องเพลงนะครับ นี่คือสิ่งที่น้องเป็นทุกวันนี้ครับทุกคนและสนามสนามทุกสนามคือที่ฝึกซ้อมของน้องนะครับทุกคนเหมือนกับน้องเนี่ยได้ฝึกซ้อมไปในตัวด้วยเหมือนกันนะครับทุกคนก็ น่ารักมากๆและป้านางครับทุกคนไม่ได้แค่ชื่นชมน้องเพียงแค่นี้นะครับป้านางเนี่ยก็ยังได้ถ่ายรูปนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเอาไว้นะครับแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับอีกด้วยบอกว่าขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของอีลาที่เหนียวแน่นเหลือเกินความฮักแพงอบอุ่นใจดีใจแทนน้องเลยเมื่อเห็นภาพนี้นะครับก็เป็นภาพที่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยนั่งรถกระบะคือเต็มคันรถเลยนะครับทุกคนคือเต็มคันรถเลยแล้วก็ โอ้โหไปกันทั้งหมู่บ้านนะครับทุกคน เนี่ยอุ๋งอิ๋งก็คือเซ็นเสื้อนะครับให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยทุกตัวเลยเวลาที่น้องว่างอย่างที่บอกนะครับเวลาที่น้องอยู่บ้านเนี่ยอุ๋งอิ๋งก็คือไม่อยู่นิ่งแล้วก็ไม่หยุดพัฒนาตัวเองแต่อย่างใดนะครับน้องก็จะมีการวิ่ง วิ่งเพื่อทำให้ปอดของตัวเองเนี่ยแข็งแรงนะครับแล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีการแบบว่าเซ็นเสื้อเนาะให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยทุกตัวครับทุกคนถ้าได้เห็นนะอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะเซ็นให้ทุกตัวจริงๆเวลาที่น้องอยู่บ้านแต่ถ้าเวลาที่น้องไม่อยู่บ้านเนี่ยก็อาจจะได้เสื้อที่ไม่ได้มีลายเซ็นแต่ถ้า เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยสั่งเสื้อในช่วงนี้เอออันนี้ก็จะเป็นความแบบว่าถ้า เอฟ ซี แฟนคลับได้ติดตามน้องในทุกๆคลิปนะครับก็จะรู้ว่าอุ๋งอิ๋งอยู่บ้านแล้วก็จะให้น้องเนี่ยเซ็นเสื้อให้ครับทุกคนสุดยอดมากๆเลยนะครับแล้วก็ดีใจแทนน้องจริงๆนะครับแล้วก็นี่แหละคือเหตุผลที่ เอฟ ซี แฟนคลับทำไมถึงรักน้องก็เพราะว่าน้องเป็นคนที่ไม่ถือตัวกับแฟนคลับจริงๆอะนะครับนะแล้วก็เห็นไหมฮะแฟนคลับขับรถสวนมาปุ๊บก็ให้แบบแฟนคลับเนี่ยจับไม้จับมือเลยครับทุกคนถ้าเป็นคนดังขนาดนั้นน่ะโอ้โหบางคนถือเนื้อถือตัวนะครับแต่อุ๋งอิ๋งคือ โอ้โหไม่ถือเนื้อถือตัวครับทุกคนเป็นคนที่เข้าถึงง่ายนี่แหละแฟนคลับถึงรักน้องมากมายขนาดนี้นะครับ โอ้โหป้านางก็ทนไม่ไหวเลยนะครับได้มีการแอบถ่ายรูปน้องเอาไว้นะเอ็นดูความเป็นอุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็แบบนี้แหละทำไม เอฟ ซี ถึงรักอีหลาไม่เปลี่ยนแปลงนะครับก็มี เอฟ ซี สองท่านเนาะขับรถแล้วก็สวนทางมาเจออุ๋งอิ๋งนะขับรถมาเจออุ๋งอิ๋งแล้วก็ขอจับมือหมานของอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับทุกคนสุดยอดมากๆเลยนะครับน่ารักมากๆเลยนะแล้วก็บรรยากาศที่บ้านน้องก็คือตอนนี้คือแบบสดชื่นสดใสมากเป็นช่วงที่อ่าฤดูกาล ปลูกข้าวเนาะของคนจังหวัดศรีสะเกษครับทุกคนแต่ถนนเนี่ยแอบแคบนิดนึงเนาะบ้านอุ๋งอิ๋งอะทุกคนแต่ว่าไม่แน่ในอนาคตก็อาจจะขยายเป็นสามเลนสี่เลนก็เป็นได้นะบ้านซูเปอร์สตาร์นะทุกคนและอีกหนึ่งบรรยากาศที่อุ้มอิ้มอยากไปสัมผัสมากๆเลยก็คืออยากไปขี่รถประจำทางที่แบบว่าผ่านบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนซึ่งเราจะต้องไปรอ ซึ่งเราจะต้องไปรอตอนไหนอันนี้อิมไม่แน่ใจกี่โมงครับเดี๋ยวอิมจะไปรอขึ้นนะครับเผื่อที่แบบว่าบางโอกาสจะได้ไปบ้านน้องเนาะเราจะไปแบบว่าถ่ายนะครับขึ้นรถแบบทัวร์แล้วก็ผ่านบ้านน้องแล้วก็ไปขอจอดบ้านน้องอะครับทุกคน นะเราอยากได้บรรยากาศแบบนั้นจริงๆ อุ้มอิมต้องเอาเป็นบ้านขึ้นบ้านใหม่ดีกว่าทุกคนอุ้มอิมไปแน่นอนแล้วก็จะนั่งรถประจำทางแล้วก็ให้คนแบบถ่ายว่าเออนี่คือบ้านอุ๋งอิ๋งนะแล้วเราก็จะไปจอดหน้าบ้านอุ๋งอิ๋งเลยนะครับทุกคนเอาอย่างนั้นดีไหมครับเนาะ สุดยอดมากๆเลยนะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็ขอบคุณป้านางนะครับที่ได้มีการอัปเดตเนาะให้พวกเราได้ดูกันนะครับทุกคนทั้งป้านางป้าวันเลยน่ารักมากเป็นทีมหลังบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนซึ่ง ในแต่ละครั้งเนี่ยที่เราเห็นอุ๋งอิ๋งไปกับป้านางป้าวันเนี่ยครับทุกคนเขาก็จะแบบ นะคือมีความสุขนะครับแล้วก็แฮปปี้มากๆเลยนะครับและทีมหลังบ้านช่วงนี้คือได้ยอดวิวกันเยอะมากๆเลยอะครับทุกคนเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่บ้านเนาะเขาก็มีการถ่ายทำให้แฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยได้ดูกันแล้วตอนนี้คือช่องป้าวันป้านางคือแบบโอ้โหทุกคนผู้ติดตามเนี่ยก็เกือบทะลุแสนกันหมดแล้วปังมากๆนะครับปังมากๆเลยนะช่องทีมหลังบ้านนะครับทุกคนนะ สุดยอดมากจริงๆนะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับอิมข่าวกระแสฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิมได้นะครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยช่วงนี้คือแบบว่าโอ้โห เสียงคือไม่ค่อยมีเนื่องจากว่าอากาศเปลี่ยนแปลงมากๆเลยนะครับก็ขอบคุณทุกคนเนาะที่เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิมข่าวกระแสนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ